สวัสดีครับนะครับ ก็มาพบกับช่องของลุงอยากเล่านะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ นำพระสมเด็จสวยๆงามๆมาให้ชมกันนะครับ นะหลายคนก็ บอกว่า ลงพระพิมพ์ที่ไม่ค่อยได้เห็นกันนะนึกว่าบางคนก็บอกว่า แท้บางคนก็บอกว่า เก๊นะครับ ซึ่ง ของเราไม่มีแท้ไม่มีเก๊นะครับ เราเป็นสายอนุรักษ์ เป็นการสะสมเก็บเพื่อ ครองบูชาเท่านั้นนะครับนะอันนี้เราต้องออกตัวก่อนนะครับ พระเรา อาจจะไม่มีแท้นะครับ แต่ว่าจะบอกว่าปลอมอะไร ก็ไม่ทราบอีกเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาชมกันเพื่อความบันเทิง เพื่อความสวยงาม ในการเก็บ อนุรักษ์นะครับนะ องค์นี้ก็อีกองค์หนึ่งนะครับ ซึ่ง เป็นองค์ที่คมชัดนะคมชัดลึกนะครับ ที่ลงไปก่อนๆนี้ก็เป็นองค์ที่มันยุบ เยอะ ผิดทรงผิดรูปร่างไว้บ้างนะครับ ก็อาจจะไม่สวยงาม แต่สำหรับ องค์นี้นี่เอามาแบบสวยๆเลยนะครับ แบบสวยๆเลยนี่นะครับ แบบสวยๆเลย แบบ ไม่ได้ใช้เลยนะครับเนี่ยแบบพระแทบจะไม่ได้ใช้เลย แบบธรรมชาติ ซึ่งอาจจะวางอยู่เป็นร้อยปีนะครับนะเพราะดูจากเนื้อพระแล้วนี่แข็งเป็นหินเลยนะครับ วางกับพื้นดังกลิ้งๆเลยนะครับตรงนี้นะครับ วางพื้นดังกลิ้งๆเลยนะครับ ผิวก็จะขึ้นคราบสีแดงๆทั้งองค์เลยนะครับ นี่เอากลับหัวกลับหางให้ดู ดูแบบตีลังกากันบ้างนะครับ ดูมาหลายแบบแล้วนะครับ รอบนี้ก็ดูแบบตีลังกา ดูแบบ ตะแคงข้างบ้างนะครับ หลายๆมิตินะครับ นะเพราะว่า หลายคนก็อยากจะดูเต็มองค์นะครับ ซึ่งเต็มองค์บางที แสงผมมันนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับซึ่งเราสั่งไฟกลมมาแล้วมันกวนกล้องนะครับ จะเป็นริ้วๆๆๆผมก็เลยไม่ใช้ ก็ใช้ไฟกลม ซึ่งมันจะได้มุมประมาณนี้นะครับ นะฮะนี่ทางมุมนี้นะได้เห็นเส้นตัดขอบเป็นเกตลุซุ้ม เห็นองค์พระนะครับเรากลับมาฝั่งนี้ นี่พระองค์จริงๆเลยนะครับเนี่ยที่เรามาให้ชมกันเนี่ยคือพระเต็มองค์ เป็นองค์ที่สวยงามนะครับสำหรับองค์นี้ คราบสวยมากนะครับคราบแป้งคราบ สีขึ้นสีคล้ำๆสี ออกสี คล้ายสีน้ำหมากนะครับ เต็มองค์นะครับ อันนี้ สวยงามสำหรับองค์จริงนะครับ ในรูปก็จะเจอแสงไฟเจออะไรมันก็จะ เปลี่ยนไปบ้างนะครับนะแต่ก็สีประมาณนี้นะครับสีองค์จริงประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย ก็จะมีคราบที่ติดอยู่กับผิวพระเนี่ยทั้งหน้าทั้งหลังเลย พระนี่สภาพก็คือไม่ได้ใช้งานนะครับไม่ได้คล้องไม่ได้ใช้ อยู่ในตู้นะครับ อยู่ในตู้มา 50-60 ปี นะครับนะอยู่ในตู้มา50 กว่าปีนะครับ อันนี้ก็เอาออกจากตู้มาแล้วให้ชมกัน นะครับเนี่ย พระอยู่ในตู้นานๆจะเป็นยังไงครับก็ไม่ได้ใช้งาน เดี๋ยวเรามาชมกันสเต็ป ใกล้เข้ามาอีกหน่อยนะครับนะสเต็ปกลาง ประมาณนี้นะครับนะปรับได้ประมาณนี้นะครับเห็นใบหูไหมครับ พระกันข้างเดียวนะครับใบหู เกศทะลุซุ้มนะครับเส้นบังคับพิมพ์ ซุ้มก็จะโยมาฝั่งนี้นะครับอันนี้ก็ตกไหลพอดีเส้นบังคับพิมพ์ตกไหล ชายจีวรองค์นี้จะเป็นแบบทรงหนาๆหน่อยนะครับ สังกติเห็นชัดเจนนะครับองค์นี้มีสังกติ ขึ้นมาเป็นสันๆแล้วก็มีพาดมาทาง หลักแร้ฝั่งขวาของพระแขนกิ่ว ข้างหนึ่งนะครับ คอดฝั่งหนึ่งก็จะแขนลงลำๆองค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ที่หลายคนก็ นิยมนะครับแต่ผมนิยมทุกพิมพ์นะครับ พิมพ์ไหนก็นิยมเพราะเราเป็นคนชอบเก็บพระสมเด็จ ดูฐานชั้นล่างกันนี่ดูจะๆไปเลยนะครับ ดูการยุบย่นของผิวพระ ดูความเป็นธรรมชาติของเขานะครับ พระนี่เหมือนพระใหม่นะ หลายคนก็บอกเหมือนพระใหม่แต่ถ้าท่านส่ององค์จริง ท่านจะบอกว่ามันไม่ใหม่นะครับถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ย พระนี่เหมือนพระเพิ่งปั๊มออกมาเลยนะครับนะ แต่ว่านั่นมันคือความสวยงามของพระที่มันมีความสมบูรณ์นะครับ มีความสมบูรณ์ขององค์พระ ที่ไม่ได้ใช้งาน และถูกเก็บมานานๆนะครับ เราจะเห็นจากคราบที่ขึ้นตามผิวเนี่ย คราบที่ขึ้นตามผิวนี่เป็นธรรมชาติแล้วก็ จับ ที่ผิวนี่สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวดูข้างหลังนะครับเดี๋ยวดูคราบ บางอาจารย์ก็บอก น้ำอ้อยเคี่ยว รักษาผิวพระก็ไว้นะครับ แต่ก็ไม่ทราบนะครับมันจะใช่จริงหรือเปล่านะครับ แต่ก็จะขึ้นแบบนี้ทั้งองค์นะครับนะขึ้นแบบนี้ทั้งองค์นี่นะครับ ขึ้นแบบนี้ทั้งองค์สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเรามาชม สเต็ป ใกล้ๆกันเจาะดูเนื้อนะครับเจาะดูเนื้อดูมวลสาร เราจะเห็นตรงนี้นะครับเป็นความสวยงามของเขาก็คือมีสังคติ นะครับมีชาย จีวรเนี่ยลงมาแล้วก็มีสังคติพาด ใบหูนี่สวยงามชัดเจน เกศทะลุซุ้มเห็นไหมครับสวยงาม เส้น ซุ้ม จุบจนแหว่งเว้า นะครับเนี่ย ไม่เป็นทรงอะครับ เรา หลายคนเห็นดูผิวดูเนื้อก็จะเหมือนพระใหม่ๆ แต่เราดูซุ้มนะครับซุ้มเขาจะมีการยุบ แล้วก็ผิดทรง ไปเยอะนะครับ อันนี้ก็คือ ผมมีหลายองค์นะครับมันจะไม่เหมือนกันสักองค์เลยนะครับพระพิมพ์เดียวกันนี่แหละ ซุ้ม การยุบของซุ้มการบิดเบี้ยวเนี่ยไม่เหมือนกันสักองค์ นะครับกายภาพของพระแต่ละองค์ก็ไม่เหมือนกัน นะครับเรามาชมสเต็ป ใกล้ๆกันนะครับ นานๆมาให้ดูทีนะครับ 4-5 วัน ลงบ่อยๆก็ หลายคนก็อาจจะรอว่าจะดูองค์ใหม่ๆมีเยอะนะครับมีเยอะมีเยอะเดี๋ยวให้ทยอยให้ชม เห็นไหมครับเนี่ยคราบก็จะขึ้นสวยๆอย่างนี้เลย นี่องค์พระ นี่สังฆาติ ดูการยุบนะครับมีชายสังฆติแล้วก็มีการยุบชน มีคราบขึ้นมาเป็นชั้นๆในซอกแขน นะครับที่ขาวๆนวลๆนี่ขึ้นมาเป็นชั้นเลยนะครับเนี่ยเป็นชั้นเลย นี่เป็นชั้นเลยนะครับ ขึ้นมาเป็นชั้นแล้วข้างในก็จะมีมวลสารเป็นสีๆหลายสี ดูพระพักตร์เห็นไหมครับดูการยุบตัวของพระ นะเรามองทั่วไป เต็มๆองค์เหมือนพระใหม่เลย นะครับแต่เรามาชมตรงนี้เนี่ยมันจะเห็น หลายมิตินะครับบนผิวพระเนี่ยหลายมิติมีการงอกมีการ เป็นไขขึ้นมานะครับ เอาดูซุ้ม กันซุ้มนี่ ซุ้มจุ๊บ ไม่เป็นทรงเห็นไหมครับ เนี่ย ดูการยุบของซุ้ม ยุบเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่เป็นทรง นี่ตรงนี้เห็นไหมครับดูการ ยุบแทบขาดนะครับเกือบขาดเลย นี่จะดู ในเรื่องของอายุนะครับการเซตตัวของเขา ดูไล่ซุ้มนี่นะครับจะชัดเจนที่สุดเพราะซุ้มเนี่ย จะผิดทรงบิดเบี้ยวนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับมุมนี้ แหว่งแทบขาดเลยครับมุมเนี่ย มุมนี้แหว่งแทบขาด ด้านล่าง เห็นไหมครับยุบยุบยุบย่น ผิวพระยุบย่น สวยงาม มาดูมุมตรงนี้กันหัวเข่าฝั่งนี้ เป็นชั้นเลยเห็นไหมครับนะเป็นชั้นเลยคราบตรงในร่องกับหัวเข่าเนี่ย ไอ้ตรงฐานชั้นล่างเนี่ยไม่ใช่หัวเข่านะครับเนี่ยฐาน ชั้นล่าง ก็จะมีความสวยงามยุบย่นสวยงาม แล้วในซอกในร่องเนี่ยเป็นชั้นๆ เอาดูซุ้มฝั่งนี้ นะเดี๋ยวปรับซุ้มนิดนึง ไหลซุ้มขึ้นมา นี่ตรงนี้นะครับตรงนี้ ซุ้มก็จะมี การ กิ่วลงไปนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ มาใหญ่ๆนะครับแล้วก็มากิ่วเล็กลง แทบขาดเลยตรงนี้นะครับนี่เป็นการเซตตัวของเขา เนี่ยนะครับ ลองชมด้านหลังกันบ้าง ชมพื้นผิวด้านหลังนะครับ มวลสาร นี่นะครับดูพื้นผิว ยุบย่น เป็นไม่เรียบนะครับเนี่ย ผิวของเขาไม่เรียบแล้ว นะครับดูการยุบย่นด้านหลังนะครับในพื้นหลังแล้วก็มีคราบสีแดงๆติดปกคลุมอยู่ ซึ่งมีความหนานะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับในข้างหลัง นะครับ ความเป็นธรรมชาติของพื้นผิวเขานะครับมีการ ยุบย่นมีการงอก ตามหลุมนะครับ อันนี้ก็ เป็นพื้นด้านหลังแต่เรามองเผินๆเหมือนพระใหม่นะครับ มาจบกันไว้ตรงนี้ ตรง องค์พระนะครับ เนื้อสวยๆตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่า มีการยุบตัวมีการ งอกขึ้นมาเป็นชั้นๆนะครับตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับตรงนี้หากชอบกดไลค์หากใช่กดแชร์กดติดตาม จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับจะนำพระสวยๆมาให้ชมอีกนะครับสวัสดีครับ